คุณพ่อกระนวลสวัสดีค่ะ
จ้า
จ้าเป็นจังไดน้อ
<laughs>
ทางบุญดำให้ดำหน้าแล้วแล้วบ่พ่อ
แล้วแล้ว
เนี่ยเบิดแล้วเนาะ
ครับ
มื้อวานก็โทรหาอยู่แต่ว่าบ่มีผู้รับ
อ๋อ
เป็น
บ้านมันโทรศัพท์อยุดถึงโต๊ะพอ
ค่ะ
เฮ็ดงานอยู่ข้างนอก
เป็นจังไดงวดเมื่อกี้เฮาคือฟันมาคักแน่แท้หา005เนาะพ่อเนาะเม็ดเดียว
พอไปเป็นเน้นใส่ตัวนั้นซะหนึ่งสองเจ็ดซะว่างวดมันหันแต่ว่าตัวนี้ก็เน้นอยู่คือกันนะว่าแต่ว่ามันแทนที่สิได้หลายก็นั่นแต่มันหนึ่งสองเจ็ดพานเนี่ยก็คือยัง พอได้ไปแลกล้านนะเนาะ
เมื่อกี้นี่ติพ่อ
ไม่ใช่หรอกมันมันนี่ก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์มันก็มันก็ได้บังเอิญออกตัวนั้นแล้วก็ได้เลยแน่อยู่
ค่ะ
มันรักแขนนี่ละบ่เกินนี่หรอก
โอ้หมานอยู่ตัวนี้พ่องวด
ถึงว่าวันนี้พอคือบ่ได้เลย
งวดนี้ฝันไปเนาะพ่อ
แต่ว่าสิ แต่ว่าสิบอกเรื่องความฝันให้ฟังเสียก่อน
จ้า
สิตีสิตีจะได้ก็ตี
จ้าพ่อ
พอกับบ่ทันได้เลยบ่ทันผู้มาบอกผู้มาหาก็ก็บ่บอกเลยเอาเพิ่นเพิ่นตายตั้งแต่ปี48 2548ฝันว่าเพิ่นมาหาพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เป็นอบตที่สมัยเดียวกัน
ค่ะ
เพิ่นได้ว่าผู้ใหญ่บ้าน ไปหาลูกให้แน่ลูกบ่เห็นเอาว่าสิบ่เห็นกันดอกว่าเอาไว้ใส่ยังสิบ่เห็นจักจะเขาไว้ใส่ปะนะตื่นตอนเช้ามาพ่อก็เลยเข้าบ้านเจ้าเขาได้ไปหาเมียเพิ่นเมียเพิ่นก็เป็นประสาทแต่ว่าดิไม่บอกก็เลยบอกเมียเพิ่นเปิดประตูให้เพิ่นได้เปิดประตูให้พ่อก็เลยเข้าไปหาพ่อท่านบอกเลยว่าสิมาหยัง
จ้า
ย่างไปหาอยู่น้ำแผ่นฝากับบ่เห็นย่างไปหาหลังตู้ก็บ่เห็นลูกไปเปิดเบิ่งห้องลูกก็บ่เห็นดิเพิ่นได้ถามว่าเอ้าเฮ้ยมันเจ้ามาหยังเจ้าคือเป็นแปลกๆมานี่พะนะเจ้าลูกเพิ่นวิ่งไปไสซั่นน่ะว่า
พ่อใหญ่มิ่ง
ไม่ ข่อยยัดไปในตู้ตัวโดนแล้วว่าซั่นข่อยว่าอั่นนั่งข่อยย่างไปย่างมาครับข่อยนั่งกินข้าวคนเดียวเบิ่งข่อยแหน่ปะนะบ่ได้ญาติปะนะคุณเมียก็เลยไปเอาออกมาเดี๋ยวนี้ เอาขึ้นมาข้างไว้มองในมองมองมุเจ้าเคารพบูชานะครับเดี๋ยวออกมามันไปบอกข่อยเมื่อคืนนี่นะว่าลูกมันบ่เห็นนะหรอกนั่นนะมันมันคือมันบ่มีตัวเลขในในในความบอกกัน แต่ว่าพอที่ถึงตอนนี้พอเขาบ่ทันได้ฟันเลขตัวเลขจากตัวได้พอได้ว่าคือซื้อตามอายุเพิ่น
ค่ะเพิ่นอายุเท่าใดน้อพ่อ
อายุเพิ่นได้ห้าสิบเอ็ดปี ปีเพิ่นตาย เพิ่นก็ตายปีสี่สิบแปด
ปี ห้า ห้าสิบเจ็ด อืม
พ่อสอมันเกิดจากเก้าสิบแปด
เพิ่นตายอายุ 51
ที่ร้อยเก้าสิบแปด
เพิ่นตายตอนอายุห้าสิบเอ็ดปีแม่นบ่พ่อ
ตายอายุห้าสิบเอ็ดปีพอดี
อันอันใด48บ่แม่น
อันสี่แปดคือหยังพ่อพ่อ
พ.ศ.
พศตาย
สอบ่จ้ะ
เออ พ.ศ. ตาย
พ่อพ่อสอมันตาย
อ๋อ
แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นก็สี่ทับหนึ่ง
ตายพศ48 บ้านเลขที่
เท่านั้นเท่านั้นน่ะมองมองสิซื้อเลยกันพ่อพ่อพันในไม่สิ
ลูกพศเกิดเพิ่นบ่หั่น
พ่อรู้พ่อสอเกิดเพิ่นบ่น้อค่ะ
พ่อสอเกิดเก้าสิบแปดมาสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะ
อ๋อ สองสี่เก้าแปด
อืม 2498ยังมีนำ
โอ้
อืม
สองสี่เก้าแปด
ก็นี้เท่านั้นแหละมองมองพ่อที่ที่ว่าจะซื้อเลยกันบ่ฟันได้ไหม
อืมอันนั้นเด้ 248
เกิดอืมเอาเกิด
เนาะถ้ามันงาม พอสอเกิด
บุญพระด้วยอยู่บ่เลยเนี่ย
อยู่นำกันล่ะพ่อ
อยู่ผมฟังอยู่พ่อผมกำลังยำเขา
ฮะ กำลังอยากขอ
ค่ะ
ร่างแค้นได้ร่างแค้นได้ว่าเนี่ยเรื่อง
เออล้างแค้น
ค่ะ
บางหันเลยหาหนึ่งไหมบ่
พ่อล้างแค้น โอ้ย
โอ้ย แต่เก่า
งวดผ่านมา
พ่อกระนวลฟันนี่ฟันแม่นอีหลีดิ เมื่อกี้ก็
มึงว่านี่ร่างแค้นแล้ว
อ่าเลขอยู่ในเหรียญล่อหาเนาะฟันหาศูนย์เม็ดเดียว
เหรียญล่อหาแต่ที่ใช้ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะบะ
อืม
บัดนี้งวดนี้พ่อมั่นใจตัวใดเนาะพ่อ พ่อสอตายพ่อ
มองมันใจมอง
เกิดเกิดมักนะเกิดเกิดเกิดมักหลายกว่าหมู่น่ะ
มองพ่อมันใจในสมมติว่าพอพอบ่ท่านบ่ท่านฝันในเลขนี่เนาะเพราะว่าผู้ผู้มาหาผู้ตายบ่บอกเลขนะจะได้คาดการณ์มาสิมันสิอยู่อายุเพิ่นครับพ่อสอเกิดเพิ่น
อืม
เท่านี้ล่ะบ้านเลขที่ก็บ่มั่นใจปานใดแต่ว่ากันไว้จักหน่อยห้ามมันได้ขึ้นขึ้น
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็พ่อสี่สิบแปดบ่
สี่ทับหนึ่ง
สี่ทับ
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 หนึ่ง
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 บ้านเลขที่เขียนใหม่
บ้านเลขที่เพิ่นสี่ทับหนึ่งซื่อๆดิ
เขียนให้บ้านเลขที่
เนาะ
บ้านเลขที่สี่ทับหนึ่งเดี๋ยวเขียนจักบาทก่อน
เดี๋ยวเด้อพ่อเขียนแป๊บหนึ่ง
อืมฝันเอาเด็กน้อยไปยัดในตู้มันไปอยู่พุ่น
คัน
เนาะ
พ่อบ่ฝันในเลขตัวไม่กัน คือพ่อจะซื้อเท่านี้เขาบอกให้ฟังนี่ถือก็ถือว่าถือก็แล้วไป
ค่ะ ฝันว่าได้ยัดเอาเอาไว้ในตู้ติ
อัน
ให้มาหาเด็กน้อยหาลูกให้แต่ว่าลูกบ่เห็นบัดมาหาบ้านเมียเพิ่นเพิ่นว่าเอายัดไว้ในตู้
จะ
ค่ะ ในตู้
จะโทรหากันอยู่นี่จะติดต่อกันนี่บ่สิเป็นปีแล้วบ่พ่อให้ว่าถือมาตลอด
หือ
ถือ
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายเนาะลูกเพิ่นผู้เสียนี่
ฮะ
ใช่ก่อน
ที่ฝันแหม
เอ้าบ่แม่นเด็กน้อยนี่เราเกิดนั่นแหม
บ่แม่นแต่ว่าให้ฝันให้ไปหาลูกให้แหมว่าลูกเสียนั่น
โอ้
คนลูกอะ
จ้ะ
เบิดเงิน
ฮัลโหล
เงินเบิด
อ๋อ
บ่แม่นว่าไปหาลูกนี่หาหาลูกหา
หา
หา
ลูกหา
ลูก
ลูก
ภาพ
ลูก
เออก็จังว่ามันฟังกัน
ไทยนี่ไง
อ๋อหาลูกโอ้ยจะมันหูบ่ดี
หลายๆคน เข้าใจบ่ลุง
ได้ยินว่าลูกดิพ่อ
เนาะพ่อขอโทษจ้ะ
หาภาพถ่ายบ่แม่นรูปโอ้
เออ
โอ้รูป
บ่แม่นรูป
ภาพถ่ายจ้า
ถ่าย
ภาพถ่ายก็สี่อยู่แล้วลักษณะเนาะ
เออ
ออกออกแล้วขันว่างฉันเอาไปค้างไว้แล้ว เอาไปใช้ตู้ไว้แล้ว
ฮะ
เออ
ออกแล้ว เจ้าที่ออกเลขใดเท่านั้นพอเอ้ย
ของแม่นพ่อ
ยังว่านี่นะ
อืม
มันจังไหนยังพอกับบ่พอกับบ่พอกับเงี้ยที่กันมาลูกบ่เห็นนี่สิยังว่ามาบอกพอพอพอไปหาก็บ่เห็นนี่ดิ
อืม
แล้วก็ถามเมียว่ายังยัดไว้ในตู้ย่ำกินมั่งย่ำมั่งกินเขาวเพิ่นเดียวเบิ่งหน้าข่อยพะนะรูปรูปเดียวเบิ่งหน้าเนี่ย
อืม ครับ
อืม
ขึ้นเราเป็นประสาทเองว่าเรากันไม่ยาก
อ๋อ ลูกบ่เหลียวเบิ่งหน้าก็เลยไปไว้ในตู้ สี่ล่ะเนาะตู้
เอาแต่ไม่จังขั้นนะเด้อใจบุญเลย
อืม
สี่คักคักนั่นล่ะเนาะตู้เนาะ
ตู้
ลูกว่าสี่คือ
ว่าแล้วก็อายุนี่แหล้วนี่เห็นว่านี่สี่สี่กับหนึ่งนี่มา
ก็สี่คือเก่าอือ
อืม
จ้า
เอาไหมพ่อ
ฮะ <laughs> เอาไม่สิ
บ่เว้ากันยังบ่จบบางหนึ่งหั่น
เอาต้นเริ่มต้นไม่ได้สิ
บ่เว้ากันเฮาฮอดรูปภาพเนาะพ่อเนาะ
แมนฮอดรูปภาพคือหมายความว่าผู้ตายนั่นว่ามาหาพ่อว่าลูกบ่เห็น ลูกบ่เห็นมันเลยบอกพ่อไปหาให้ไปหาให้แง่ว่าซั่นตื่นเช้ามาพ่อก็เลยไป มันถามบอกคนว่าเปิดประตูให้พ่อกับพ่อท่านว่าพ่อจะเป็นหยังดิบอกเปิดให้พ่อจะเข้าไปหาพ่อเองมันบอก
ค่ะ
พอเพิ่นเปิดประตูให้พ่อก็เข้าไปหาพ่อเข้าไปหานี่บ่เห็นจักหมอ
มันลูกมันเลขนี่น่ะ
เปิดห้องไหนก็บ่เห็น
ในขณะเดียวกันในฝันเดียวกัน
ห้องลูกชายนอนก็บ่เห็น
แม่นบ่ความความความหมาย
เงิน เพิ่นได้ถามว่าว่ามันพยาบ้านเจ้ามาหยัง
ถามแล้วนะ เออเดี๋ยวให้เราบอก
เจ้าคือเป็นแปลกๆได้ถามได้ย้อนขึ้นว่าเจ้าเอาลูกเขาวิ่งไปไว้ไสเอาเขาเอามาถามหาหยังนั่นคอยเนี่ยไปตัวตั้งแต่โดนเอาว่าซั่นว่าอยู่ใต้เสียผ้าพุ่นอยู่ใต้ผ้าหยังจักมันยังบ่หยังแน่ในตู้น่ะ
อั่น พ่อ
เจ้าคือเอาไปไว้หั่นนั่นดอก
เออเออให้เราบอกก่อน
อ๋อ
เจ้าคือบ่เอาไว้หมองยิงบูชาพูนลูกผัวเจ้าของแม่ซั่นดอกว่า
อืม
โอ้ยยามข่อยนั่งกินข้าวหรือข่อยย่างไปย่างมาคือเพิ่นเดียวบ่ข่อยก็เลยย่านมานะ
อืม
เนี่ยแต่ออกมาแล้วนี่นั่นดอกออกมาก็เลยบอกเอา หาตะปูมาที่ตีแขนไว้ให้
อืม
เจ้าเย้านี้ไปไสอีกจักแค่เลยเพิ่นบอกข่อยมาหาให้เพิ่นนี่น่ะเมื่อคืนนี่ซั่นดอกว่า
อืมเอาเอาพอ
จ้า
อันความหมายนี่คือตื่นเช้านี่ตื่นเช้าในฝันหรือตื่นเช้าอีหลี
ตื่นเช้าอีหลีเนาะพ่อไปหาเนี่ย้
โอ ตื่นเช้าอีหลีจังว่าว่าเว้าทั้งเบิดนี่ฝันว่าซั่นดอก
บ่
โอ้ตื่นเช้าอีหลีก็เลยไปอีหลี
ตื่นเช้านี่คือยังคือคือขี่รถเข้าบ้านในวันเนาะ
โอ้
แล้วก็เขาไปหาอีหลีมันเนาะ
โอ
บังเอิญลูกก็บ่มีอีหลีมัน
้
ลูกก็อยู่ใต้ตู้พุ่น
อืม
รูปก็อยู่ในตู้คือความฝันอีหลีบ่พ่อ
แม่น
อืม
ว่า
ลูกนี่ก็อยู่ในตู้เพราะว่าผู้เมียเพิ่นนี่ย่านว่าผัวย่ำยางไปย่างมาย่างออกย่างเขาคนมาผัวเพิ่นเหลียวเบิ่งเพิ่นได้ย่าน
เห็นลูกแนมนะ
คือเหลียวเบิ่งนี่ล่ะติ
คนละย้านเออก็ลูกเนาะ
เขาเหลียวเบิ่งลูกก็คือลูกเหลียวเบิ่งเฮานี่แม่นบ่ล่ะ
ก็เลยย้านลูกผัวเจ้าของ
อืม
โอ้ฝันแม่น
ก็เลยบอกเพิ่นเอาออกมาแล้วก็เอามาห้อยไว้ข้างซ้ายเพิ่นนั่นล่ะเจ้าเย้านี่ไปไสเด้อบัดเดี๋ยวเบิ่งก็หาภาษาลูกซื่อๆหรอกซั่น
อยู่ในรูปบ่มีเลขบ่พ่อ
บ่บ่บ่มีเลขเลยแม่เพราะว่าสิไปเบิ่งลูกอยู่ในเลขนั่นน่ะ
โอ
ควบ้คืนน่ะ
ลูกอยู่ในเลข
เลขอยู่ในรูป
เมื่อมันบ่มีก็เลยเอาพศเกิดพศตาย
อืมป่านนี้พ่อ
พศเกิดพศตายแล้วก็อายุเท่านั้นมีสามตัวเท่านั้น
ครับ
ค่ะ ก็บ้านเลขที่เนาะพ่อเนาะ
แล้วบ้านเลขที่เกิดสี่ทับหนึ่ง
สี่ทับหนึ่ง
ก็คือแค่เป็นตัวกันไว้ที่นี่นะ
ค่ะ พ่อคิดมักส่วนโตตัวใดบ่น้อค่ะนี่
หลายหลายหมายถึงมากหลาย
มักหลายไหมพ่อมักหลายกว่าหมู่ไหม
ห้าหนึ่ง
มักหาหนึ่งบ่พ่อ
เนี่ย
มักหาหนึ่งเอา
โอ้
อันนี้มันอันนี้มันบ่บ่ได้เรียกคือแต่ว่าเขาเก่งแค่อายุคนนี้คือ
อืม
บ่ได้เลข
แล้วก็อันฝันเกี่ยวกับเรื่องสิได้ตัวเลขพร้อมมาบ้างวันนี้บ่ได้มาแล้วก็ฝันอีก
สองห้า
ว่าสิฝันเมื่อนี้ก็บ่ฝันนั่นตั้งแต่อันนั้นฝันตัวนี้ตั้งแต่ได้ออกกันไหมผลดิพอยังโทรหามือขึ้นหนึ่งมือขึ้นมาฝนตกพอเลยไปรบกวนเลย
อืม
โอ้มื้อนั้นพ่อโทรมาแม่นอยู่ฝนตกแห้งอีหลีพ่อ
อ่าฝนตกพอเลยบ่อยากรบกวนเลยว่าเอาโอกาสไหม
แต่แต่เก่าคันพ่อได้ฝันฝันเที่ยเดียวแล้วก็แล้วเลยเนาะพ่อเนาะ
แนวเลย
คือจั่งตอนฝันว่าได้ยิงปืน M16 ลงลงลางเนาะมันก็ออก16 อีหลีแหมป๊าด
อืม นั่นน่ะก็ฝันว่ายิงปืนเอ็มสิบหกยิงลงล่างก็คือป่า
ค่ะ
เขาตัวหนึ่ง
อืมว่าเมื่อกี้ก็ฝันว่า อั่นได้เหรียญล่อหาเนาะพ่อเนาะ
เหรียญล่อหาบ่แม่นว่าได้เหรียญล่อหาเนี่ยเหรียญล่อหาแขนอยู่ข้อคอนี่ดิ
ก็ฟันหาศูนย์
อืม
ตอนนี้น่ะบ่พ่อ
แต่ว่าคนบอกว่าอันเลขอยู่ในล่อหา
โอ้เลขอยู่ในเหรียญล่อหา
งานเลขอยู่ในล่อหาก็เป็นหนึ่งสองเจ็ดพอก็เลยมั่นใจตัวนั้น
อืม
ตัวศูนย์หาก็เรียกว่าล่อหาเป็นเป็นหาอยู่แล้วก็เป็นเหรียญมงคลก็เป็นเลขศูนย์ก็ตีตีให้ศูนย์หาหาศูนย์อีก
จ้ะ
เท่านั้นนะเพราะก็ซื้อเลขตัวนั้นเนี่ยเราบางหัน
เมื่อกี้นี่สองหางโรตี
อันเบิ้งอัน เบิ้งคักๆกันบ่ค่อยซื้อน้ำนี่แหละเบิ้งคือเบิ้งเป็นแนวทางว่ามาเปรียบเทียบใช้เจ้าของฝันอย่างนี้นะ
ค่ะ
นั่นนะเปรียบเทียบแล้วมันอันตัวใกล้ๆเจ้าของก็คือมันใจครับอำนาจนั่น
ค่ะ
คืออันนั้นนะคนมีโซ่กับฝันว่าอันโอ้อันไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อเอาไข่ให้นั่นน่ะ
อืม
นั่นละว่ามันใจมือนั่นละมันใจศูนย์ห้า
อืม งวดนี้มั่นใจหาหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
หาหนึ่ง
เถิบขึ้นมาแต้ม
คือ
ไปกลับนะวะบนล่างกันแล้วแต่ที่พิจารณาเอา
หนึงบ่
ค่ะ
มันหันกันพอออกมาอยู่ตรงหน้าเนาะบางหันคนออกมาอยู่ตรงหน้าเหมือนกันที่หาหลังจึงวัดน่ะ
อืมงวดเมืองหนึ่งหันบ่พ่อ
งวดกันศูนย์หานี่ไหม
ค่ะ งวดเมื่อกี้นี่เนาะงวดที่ผ่านมานี่นั่นหนึ่งอ่า วันที่สิบหกกรกฎาคม
เนี่ย ก็คือก็คือมัดทุกคนน่ะเฮียนออกมาอยู่ตรงหน้านี่ถ้ากันมาเฮ็ดเฮียนน้อยอยู่ตรงหน้านี่
เอ้า งวดนี้ก็
งวดนี้อันเอ่อกับผู้เขามาขายเลขให้นั่นล่ะ
อยู่กันนอนอยู่เราเราอยู่บ้านใดอยู่
เขาก็ว่างวดนี้ที่นั้นมีพอเขาขนาดเลขมันมีพอเสียนี่กันก็นั่น
พ่ออยู่กับนวลอยู่บ้านหยังเนาะพ่อ
บ้านวังโพ้น
บ้านวังโทน
บ้านน้องพ้น
วังโพ้นตำบลหนองกรุงไงอำเภอ
ตำบล
ตำบลหนองกุงใหญ่
กระนวน
อ๋อน้องน้องกรุงใหญ่ว่าแม่นน้องกรุงศรี
บ่แม่นน้องกรุงศรีเด้น้องกรุงไงเด้
ครับครับ
อืมถ้าได้ผ่านไปทางนั้นสิไปแวะเล่นน้ำคุณพ่อสันดอก
จ้า
<laughs>
แวะไปเลยน้ำแวะไปกินต้มไก่
มาเล่นกัน มาตัวเนาะ
สิแวะไปกินข้าวกินต้มไก่น้ำ
นี่ อ่า
<laughs>
นี่เจียงหน้าน้ำพักผ่อนเด่นอยู่
ค่ะ เอาสำหรับอ่า อ่าเลขพ่อก็มีห้าหนึ่งนี่เนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่สี่ทับหนึ่งแล้วก็พ่อสอตายเนาะค่ะสองห้าสี่แปดถือว่าพ่อ
จ้า ข้อสอไต่ ข้อสอไต่ข้อสอเกิดเท่านั้นล่ะ
แต่ละพ่อสอเกิดสองสี่เก้าแปด
นี่สามตัวเท่านั้นล่ะอันหาอัน ที่หนึ่งมันในที่นี่เป็นตัวกันไม่จะไปใกล้น้อยเท่านั้นล่ะ
อืมบ้านเลขที่นี่เอากันไว้เนาะพ่อเนาะ
จ้า
จ้าเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อแค่นี้ตัวบาทนี่
จ้าจ้าจ้า
จ้าได้เลขแล้วเด้สิฝากไปลงให้ FC เบิ่งตัวบัดนี้
ห่วยอันนั้นกันคันมันบ่ออกกันขอขอโทษ FC นี่เลย
พ่อเป็นแนวทางพ่อ
ยังว่านี่ล่ะเป็นแนวทางยัน
จ้าเป็นแนวทาง
เราสู้กันฟังไปเลยนะ
ยันเพิ่นบ่เข้าใจ
เว้าสู่กันฟังแต่เก่า
อันเลขมันมีเขามีหลุดเนาะ
จ้าคันพ่อได้ฝันคือเที่ยวนั่นมันก็
มันบ่ว่ามันถือก็งวดไปมันนั่น
มันก็ถึกทุกงวดเนาะก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน FC นะพ่อ
อืม
จ้าขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ